เพราะว่าการทำหน้าที่มันมีผลเป็นเงินเป็นทองขึ้นมาด้วย แต่เราความสุขที่แท้จริงเสียก่อนแล้วเมื่อกำลังทำหน้าที่นี่ เงินทองมันมีขึ้นมาจากการทำหน้าที่ก็เอาไปใช้อย่างอื่นด้วยความระมัดระวังอย่าให้ผิดพลาดใช้ถูกต้องแต่มันก็ยิ่งเป็นผลดีต่อไปเราก็ได้ความสุขทุกกิริยาบถที่ทำหน้าที่ แต่คนโง่มันไม่เป็นอย่างนั้นมันเอาความเพลิดเพลินที่หลอกลวงมาเป็นความสุข ใช้เงินเท่าไรมันก็ไม่พอเพราะกิเลสตัณหามันวิ่งออกหน้าเรื่อยไปใช้เงินตามหลังเท่าไรก็ไม่พอ มันก็อยู่ในฐานะที่ไม่พอขาดจนอยู่เรื่อย ยากจนขาดแคลนอยู่เรื่อย ในที่สุดมันก็ต้องคอร์รัปชัน น่าจะเอาอะไร ความเพลิดเพลินที่หลอกลวงก็นำไปสู่ความทุกข์ในที่สุดแต่คนก็เห็นว่าเป็นความสุขทำงาน อย่างนั้นอย่างนี้ก็เพื่อหาเงินไปซื้อหาสิ่งเหล่านี้ น่าสงสารยุวชนน่าสงสารไอ้คนหนุ่มคนสาวของเราบูชาสิ่งเหล่านี้เห็นแก่สิ่งเหล่านี้จนไม่รู้จักว่าธรรมะอยู่ที่ไหน สิ่งสูงสุดของเขาก็คือความสุขสนุกสนานหรือความอร่อยอร่อยเพลิดเพลินทางเพศทางกามอารมณ์มันเป็นความเพลิดเพลินที่หลอกลวง แล้วก็ถูกบูชาว่าเป็นความสุข เพราะการศึกษามันไม่พอเพราะว่าการศึกษามันไม่พอ มหาวิทยาลัยไหนก็ไม่สอนอย่างนี้ไม่สอนเรื่องนี้ไม่สอนให้รู้เรื่องอย่างนี้นี่เรียกว่าการศึกษาไม่สมบูรณ์ การศึกษาที่ยังทำให้เพิ่มความเห็นแก่ตัว อย่าเข้าใจว่าเรียนเก่งปริญญายาวเป็นหางแล้วมันจะลดความเห็นแก่ตัว มันจะเพิ่มความเห็นแก่ตัวเพราะโอกาสที่จะสร้างสรรค์อะไรมันมีมากขึ้น สร้างสรรค์ทางวัตถุเท่าไรก็ยิ่งเห็นแก่ตัวมากขึ้นเท่านั้น มันการศึกษาแบบนี้มันเพิ่มความเห็นแก่ตัว ต้องมีการศึกษาที่ถูกต้องของพระพุทธเจ้าที่ลดความเห็นแก่ตัว โดยมองเห็นว่าไอ้ความเห็นแก่ตัวนี่คือศัตรูร้ายกาจร้ายกาจที่สุด ของมนุษย์ ศัตรูร้ายกาจที่สุดของมนุษย์ ทุกศาสนามีเป้าหมายเพ่งเล็งไปยังความเห็นแก่ตัว ทุกศาสนาต้องการจะทำลายความเห็นแก่ตัวแต่ว่าตามแบบของตนของตนไม่เหมือนกัน ศาสนาที่มันมีความเชื่อเป็นหลักเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เชื่อพระเจ้าแล้วก็ใช้ความเชื่อนั้นเป็นหลักทำลายความเห็นแก่ตัว โดยถือว่าพระเจ้าต้องการให้ทำอย่างนั้นแต่แล้วก็ทำไม่ค่อยจะได้ แต่ก็มุ่งหมายอย่างนั้น ศาสนาที่สอนกำลังจิตทำจิตบังคับจิตให้ไม่เห็นแก่ตัวมันก็มี ทำเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาก็บังคับให้ทำแต่แล้วมันก็มันยังไม่ค่อยจะได้ ศาสนาพุทธเรามีปัญญาปัญญาเป็นหลัก พื้นฐาน สอนให้เห็นว่ามันไม่มีตัวที่มีอยู่มันไม่ใช่ตัวถ้าเห็นความจริงอันนี้มันก็ไม่เห็นแก่ตัว เราจึงกล้าท้าทายว่าโดยหลักแห่งพุทธศาสนานี้จะทำลายความเห็นแก่ตัวยิ่งกว่า ลัทธิศาสนาใดๆเพราะมันไม่มีตัวแล้วมันจะเห็นแก่ตัวได้อย่างไร ศาสนาที่มันสอนตัวอย่างดีตัวอย่างสูงสุดมันยังยังไปมีตัวอยู่ที่นั่นเห็นแก่ตัวอย่างนั้นอย่างนั้นนิรันดรไปเลย เอาละเป็นว่าทุกศาสนามุ่งทำลายความเห็นแก่ตัว เมื่อมนุษย์ไม่มีความเห็นแก่ตัว โลกนี้เป็นอย่างไร ลองคิดดู ถ้ามนุษย์ทุกคนในโลกไม่เห็นแก่ตัวโลกนี้จะเป็นอย่างไร นั่นน่ะคือโลกของพระศรีอาริยเมตไตร ไอ้คำคำที่มีความหมายเป็นโลกพระศรีอาริยเมตไตรนี่ดูจะมีกันทุกศาสนา แต่ในพุทธศาสนาเราเพ่งเล็งถึงว่าเมื่อมันหมดความเห็นแก่ตัว มันก็รักผู้อื่นโดยอัตโนมัติ ไปตั้งหน้ารักผู้อื่นโดยไม่ทำลายความเห็นแก่ตัวนี่เป็นไปไม่ได้หรอก จะสร้างเมตตากรุณาอะไรโดยไม่ทำลายความเห็นแก่ตัวนี่เป็นไปไม่ได้ หันมาทำลายความเห็นแก่ตัวกันดีกว่า พอทำลายความเห็นแก่ตัวลดลงไปเท่าไรให้ความรักผู้อื่นจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติแทนที่ หมดเห็นแก่ตัวเมื่อไรก็รักผู้อื่นเต็มที่ ลดความเห็นแก่ตัวลงได้เท่าไรก็จะรักผู้อื่นได้เท่านั้น มาตั้งใจปฏิบัติตามหลักพระพุทธศาสนาที่ทำลายความเห็นแก่ตัวถึงรากเหง้าของมันคือความไม่ใช่ตัวความไม่มีตัว มีแต่ธรรมชาติเป็นร่างกายกับจิตใจเป็นไปอย่างผิดผิดหรือเป็นไปอย่างถูกถูกถ้าเป็นไปอย่างผิดมันก็มีความทุกข์เป็นไปอย่างถูกมันก็ไม่ไม่มีความทุกข์จงทำลายความเห็นแก่ตัว ความเห็นแก่ตัวกำลังเป็นศัตรูร้ายของมนุษย์ ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเหลือที่จะประมาณได้ นั่นก็คือความเจริญทางวัตถุ จนเป็นวัตถุนิยมความเจริญทางวัตถุซึ่งควบคุมไม่ได้นะมันเจริญเป็นบ้าเป็นหลังนะ ยิ่งเจริญทางวัตถุเท่าไรความเห็นแก่ตัวในโลกจะเพิ่มขึ้นเท่านั้น เพราะไอ้ผลทางวัตถุนั้นมันส่งเสริมความอร่อยอร่อยแก่จิตใจของผู้เห็นแก่ตัว ยิ่งเจริญทางวัตถุเข้าไปเท่าไรความเห็นแก่ตัวในโลกจะมากยิ่งขึ้นเท่านั้น การที่จะควบคุมโลกจะยิ่งยากขึ้นเท่านั้น การจะทำให้โลกมีสันติภาพจะยิ่งยากขึ้นเท่านั้น นั้นหันมา ต่อสู้ข้าศึกอันร้ายกาจของมนุษย์คือความเห็นแก่ตัว ถ้าองค์การสหประชาชาติจะเป็นเจ้ากี้เจ้าการในเรื่องนี้จะดีมาก แต่สาขาองค์การยูเนสโกไม่รู้เรื่องนี้เลย ขออภัยจะพูดอย่างนี้อย่าหาว่าดูถูกดูหมิ่นเลย อ่านหนังสือของยูเนสโกมาตั้งมากมายแล้วมันก็ไม่มีเรื่องทำลายความเห็นแก่ตัว ถ้าองค์การสหประชาชาติจะรวบรวมกำลังของศาสนาทุกศาสนาในโลกเอามา ให้แต่ละศาสนาทำหน้าที่ของตนของตนเพื่อทำลายความเห็นแก่ตัวของมนุษย์อย่างนี้มันจะเร็วขึ้น ไม่นั่งจับปูใส่กระด้งอยู่อย่างนี้ อยู่อย่างนี้ก็จะนั่งจับปู ใส่กระด้งอยู่เป็นตลอดตลอดกาลเลย นั่งนั่งไกลเกลี่ยเป็นท้าวมาลีวราชนั่งจับปูใส่กระด้งอยู่อย่างนี้โลกไม่มีวันที่จะมีสันติภาพ ต้องระดมการทำลายความเห็นแก่ตัวทำลายความเห็นแก่ตัว เดี๋ยวนี้มันเห็นแก่ตัวกู อะไรอะไรก็เพื่อตัวกู นายทุนก็เห็นแก่ตัวกูจัด ไอ้คอมมิวนิสต์ชนกรรมาชีพก็เห็นแก่ตัวจัด แล้วมันจะพูดกันรู้เรื่องหรือ มันจะพูดกันรู้เรื่องได้อย่างไรเอาคนเห็นแก่ตัวกับคนเห็นแก่ตัวมาพูดกัน เนี่ยข้อที่อเมริกันกับรัสเซียเขาพูดกันไม่รู้เรื่องก็เพราะต่างฝ่ายต่างมี หัวใจเป็นความเห็นแก่ตัว จัดการให้ศาสนาของตนของตนเท่าที่ถือกันอยู่ศาสนาใดก็เอาวิธีนั้นมาทำลายความเห็นแก่ตัวตามแบบของตนของตน มันก็พอจะใช้ได้กันทั้งนั้น เดี๋ยวนี้ศาสนามันกลับเห็นแก่ตัวศาสนาทะเลาะกันเองศาสนามุ่งทำลายกันเสียเองอย่างนี้ก็มันมีอยู่มันมีอยู่เห็นอยู่แล้วก็ยังไม่ต้องพูดแต่มันมีอยู่ ศาสนานั่นแหละมันกำลังจะกัดกันในเจ้าหน้าที่ของศาสนาที่มันโง่เขลา นั่นก็คือความเห็นแก่ตัว มันไม่เห็นแก่มนุษย์มันไม่เห็นแก่ประเทศชาติ ถ้าพรรครัฐบาลก็เห็นแก่ตัวพรรคฝ่ายค้านก็เห็นแก่ตัว ต่อให้ทำกันตั้งกับตั้งกันมันก็ไม่ลงรูปลงรอยกันได้ มาทำลายความเห็นแก่ตัวทำลายความเห็นแก่ตัวโดยวิธีใดใครถือศาสนาอะไร ก็ทำลายความเห็นแก่ตัวตาม ลัทธิศาสนานั้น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  มีทั้งนั้นเลยอามาลองสอบสวนใครควรดูตลอดเวลา เป็นพุทธเป็นคริสต์เป็นอิสลามเป็นฮินดูเป็นซิกเป็น ง่ายๆอย่างขงจื้อเหลาจื้ออะไรก็ล้วนแต่มุ่งทำลายความเห็นแก่ตัวทั้งนั้นแต่แล้วมันไม่มีใครใช้เลยไม่มีใครถือเลยกลับเห็นเป็นของที่ว่า ขาดทุนเสียหาย เรามัวไม่เห็นแก่ตัวอยู่เราก็เสียเปรียบ คนที่เห็นแก่ตัวเขาก็ได้เปรียบ เลยไม่มีใครที่จะกล้าที่จะไม่เห็นแก่ตัวเพราะไม่มีศาสนาคนเหล่านี้ไม่มีศาสนา ถ้ามีศาสนาแล้วกำลังได้รับประโยชน์จากศาสนาของตน มันก็จะรู้จักอันตรายอันร้ายกาจที่สุดของความ เห็นแก่ตัวเห็นประโยชน์สูงสุดของความไม่เห็นแก่ตัว เดี๋ยวนี้หน้าหัวที่เขาจะจัดให้เป็นปีสันติภาพ ผมอาตมารู้จักรู้สึกหน้าหัวว่า จัดสันติปีสันติภาพสร้างสันติภาพ อยากจะพูดว่ามันโง่ สันติภาพมันมีอยู่เองโดยธรรมชาติ มนุษย์มันสร้างวิกฤตการณ์ขึ้นกลบสันติภาพสันติภาพเลยหายไปหมด มนุษย์หยุดสร้างวิกฤตการณ์ด้วยความเห็นแก่ตัวเถอะหยุดเท่านั้นแหละสันติภาพมีมาเองโดยไม่ต้องสร้างเพราะมันมีอยู่แล้วตามธรรมชาติ องค์การสันติภาพอะไรขอให้ช่วยเขียนบทความไปลงหนังสือเล่มนั้นด้วยว่าก็เขียนอย่างนี้ บอกว่ามันโง่ที่คิดว่าจะสร้างสันติภาพ หยุดสร้างวิกฤตการณ์เถิดหยุดสร้างวิกฤตการณ์เถิด แล้วสันติภาพก็จะมีเอง เดี๋ยวนี้ยังไม่รู้จักวิกฤตการณ์คืออะไรวิกฤตการณ์มาจากอะไร ไม่มองดูมาจากสิ่งสิ่งเดียวคือความเห็นแก่ตัวของมนุษย์ มันเป็นไปได้โดยสัญชาตญาณนะความเห็นแก่ตัวมันมีสัญชาตญาณอยู่ในชีวิตคือมี instinct instinct มีหลายแง่หลายมุมแต่แม่บทของมันคือความมีตัวฉัน instinct ว่ามีตัวฉันเป็นแม่บท ของ instinct ว่าจะหาอาหารจะต่อสู้จะวิ่งหนีจะสืบพันธุ์อะไรก็ตามมันมาจากความเห็นแก่ตัวความมีตัว มันมีอยู่ในสิ่งที่เรียกว่ามีชีวิตสิ่งใดมีชีวิตสิ่งนั้นมี instinct ที่มีตัว มันเกิดได้ โดย instinct ที่ยังไม่มีปัญญาไม่มีวิชา สัญชาตญาณอันนี้ยังไม่ถูกพัฒนาให้เป็นภาวิตญาณคือมีปัญญาหรือมีวิชา พอคลอดมาจากท้องแม่ไม่มีความรู้อะไรเลย พอมามาพบของน่ารักก็รักพบของน่าเกลียดก็เกลียดพบของอร่อยก็ยินดีหลงไหลไม่อร่อยก็โกรธเคืองอย่างนี้เป็นต้น มากเข้ามากเข้าความเห็นแก่ตัวมันก็มีมากขึ้นมากขึ้น เด็กทารกเดินไปโดนเก้าอี้ไปสะดุดเก้าอี้เขาก็เตะเก้าอี้เพราะว่าเก้าอี้มันมันทำอันตรายกู เด็กไม่มีใครสอนเด็กก็มีความรู้ว่าตัวกูตัวกูขึ้นมาได้มันก็เตะเก้าอี้ ให้ความที่ไม่รู้ตามที่เป็นจริงเนี่ยมันทำให้เกิดความคิดเป็นตัวเป็นตัวเป็น มีตัวกูตัวตนตัวฉันตัวข้าพเจ้าอะไรก็ตาม เมื่อมีตัวแล้วก็มันต้องมีของตัว อัตตาแปลว่าตัวอัตตนิยาแปลว่าของตัวคือเนื่องด้วยตัว พอมีอะไรเป็นของตัว มันก็มีปัญหาแหละ ชอบใจก็เป็นของชอบใจของเรา ของกูพอไม่ชอบใจก็เป็นศัตรูของกู มันก็เลยมีมิตรมีศัตรูกันยังไม่มีที่สิ้นสุดอย่างนี้ ที่มันเคลื่อนไหวได้ที่มันเคลื่อนไหวได้ อืมมันก็มีความรู้สึกเป็นตัวว่ามีตัว เด็กๆเปิดหลังนาฬิกาพกดูเห็นกระดุกกระดิกได้ก็คิดว่านาฬิกามีชีวิต คนป่าไม่เคยเห็นรถยนต์ ที่วิ่งไปมันก็คิดว่าเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งเป็นช้างชนิดหนึ่งหรือเป็นเต่าชนิดหนึ่งก็ได้ ความหลอกว่ามีตัวมันมีขึ้นได้โดยสัญชาตญาณที่ปราศจากความรู้อย่างนี้ เรื่องนี้เราไม่ได้สอนกันทั้งที่พุทธศาสนาสอนแต่เรื่องนี้เรื่องเดียวสอนเรื่องว่าให้ละความเห็นแก่ตัว โดยละความมีตัวเสีย มันน่าจะเป็นการศึกษา academic study อย่างสูงสุดของโลกเรื่องความไม่มีตัวแต่มันก็ยังไม่มีเลย มันจึงมีตัวมีความเป็นของตัวมีความเห็นแก่ตัวเต็มไปทั้งโลก กลุ่มไปทั้งโลกและหนาแน่นยิ่งขึ้นเพราะความเจริญทางวัตถุซึ่งส่งเสริมความเห็นแก่ตัว ในยุคที่ความเจริญทางวัตถุไม่รุนแรง มันก็ยังความเห็นแก่ตัวอย่างน้อยเดี๋ยวนี้คนก็มากไอ้ส่งเสริมวัตถุวัตถุส่งเสริมความเห็นแก่ตัวก็มากความเห็นแก่ตัวก็อัดแน่นไปทั้งโลก มันจึงพูดกันไม่รู้เรื่องที่จะสร้างสันติภาพ ความเห็นแก่ตัวมันสร้างวิกฤตการณ์ ทำลายความเห็นแก่ตัวมันก็ลดวิกฤตการณ์ลดวิกฤตการณ์สันติภาพมันก็โผล่ขึ้นมา เรียกว่าธรรมชาติที่สร้างไว้ตามปกตินั่นเป็น <coughs> สันติภาพ <coughs> พอดีก็ได้ <coughs> เดี๋ยวนี้มันสร้างความเกินพอดี <coughs> สวยงามสนุกสนานอร่อยอร่อยมากขึ้นเป็นความเจริญ ศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดก็คือความเจริญที่เราบังคับมันไม่ได้ ความเจริญทางวัตถุที่เราบังคับมันไม่ได้นั่นแหละคือศัตรูเลวร้ายที่สุดของมนุษย์คอยสนใจกันบ้าง <coughs> อย่าสร้างความเจริญอย่างหลับหูหลับตา อยู่นี่ความเจริญเป็นอุปกลับกลายเป็นอุปกรณ์ของไอ้อาชญากรรมเสียก็มาก ความเจริญเนี่ย ในแบบนี้มันก็ ทำลายความสงบเสียโดยมาก เมื่อไม่มีไฟฟ้า <coughs> มันก็ตักน้ำได้ จากบ่อมันก็หุงข้าวได้โดยฟืน พอมีไฟฟ้ามันก็ต้องใช้ปั๊มน้ำไฟฟ้าต้องหุงข้าวโดยไฟฟ้า แล้วยังจะต้องไปกู้เงินเขาซื้อโทรทัศน์มาไว้ดูอีก แล้วโทรทัศน์ที่มาดูดูเรื่องส่งเสริม ส่งเสริมความเห็นแก่ตัวทั้งนั้นไปดู เปิดวิทยุเปิดโทรทัศน์มันก็เปิดแต่โปรแกรมกิเลสทั้งนั้น โปรแกรมที่เป็นการศึกษามันไม่ไม่ไม่เปิดกันมันปิดเลย นี่การเจริญความเจริญที่ควบคุมไม่ได้เนี่ยคืออันตรายที่สุดของมนุษย์ ขอให้สนใจกันในเรื่องนี้ว่าควบคุมความเห็นแก่ตัว ให้มาอยู่ตรงกลางที่ถูกต้องคือทำหน้าที่ถูกต้องทำหน้าที่ถูกต้อง อย่างที่พูดมาแล้วว่าหน้าที่คือชีวิต หน้าที่ไม่ใช่